ผู้สร้างระดับสูงสุด สวัสดีลูกๆของฉัน ฉันคือพ่อผู้สร้างระดับสูงสุด วันนี้ฉันมาที่ช่องรับสารของจักรวาลนี้ เพื่อเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับตัวเอง ก่อนอื่นเลย ฉันอยากอธิบายให้คุณฟังว่า ฉันเป็นใครและมีบทบาทอะไร ภารกิจโดยตรงของฉัน คือการสร้างวิญญาณใหม่ให้กับโลก และฉันยังดำเนินคดีเพื่อความยุติธรรมกับผู้ที่ฆ่าและทำร้ายผู้อื่น ด้วยการกำจัดหรือเปลี่ยนวิญญาณของพวกเขา และส่งพวกเขาไปยังดาวเคราะห์มิติต่ำ หรือไปยังสถานที่ที่พวกเขาให้บริการผู้อื่น และสามารถไถ่บาปตัวเองได้ ชีวิตมีคุณค่าสูงสุดในจักรวาล ดังนั้นฉันจึงพยายามรักษาไว้ทุกที่ที่ทำได้ วิญญาณบางดวงมีประวัติที่มืดมนมาอย่างยาวนาน และพวกเขาไม่สามารถหันเข้าหาแสงสว่างได้ โปรดจำไว้ว่าเราต้องให้อภัยและเห็นอกเห็นใจ แม้ว่าเราจะรู้สึกอย่างไรกับการกระทำเชิงลบของผู้อื่น เพราะปฏิกิริยาของเราอาจส่งผลเสียต่อเรา และพลังงานของเราอาจลดต่ำลง ฉันมีหน้าที่นำวิญญาณมืดที่ชั่วร้าย มาชดใช้ผลที่ตามมาจากการกระทำที่อันตรายของพวกเขา ฉันต้องรักษาสมดุลในจักรวาล กาแล็กซี่ และระบบดวงดาว เมื่อฉันทำการบรรยายสรุปเกี่ยวกับดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง สิ่งมีชีวิตนับพันล้านจะเข้ามามีส่วนร่วม สิ่งมีชีวิตเชิงลบจะไม่ได้รับเชิญ และพวกมันก็ไม่สามารถทำลายรหัสการปกป้องของสถานที่บรรยายสรุปได้ ตอนนี้ฉันคือพระเจ้า พ่อ ผู้สร้างสูงสุด ผู้สร้างกฎศักดิ์สิทธิ์ ทำนายอนาคต และป้องกันเหตุการณ์หายนะมากมายที่อาจทำลายชีวิตได้หลายพันหรือมากกว่านั้น ฉันไม่ได้ดูเหมือนพระเจ้าที่ถูกพรรณนาไว้ในศาสนาของคุณในหลาย ๆ ศาสนา ฉันดูอ่อนเยาว์ มีรูปร่างดีและสูงมาก และฉันยังมีกองยานของตัวเองอยู่ด้วย ซึ่งฉันได้กล่าวถึงในข้อความก่อนหน้านี้ของฉัน บางวันฉันใช้ผู้ช่วย และพวกเขาช่วยฉันในกระบวนการสร้างสิ่งมีชีวิตและโลกใหม่ ฉันฝึกพวกเขาด้วยตัวเอง ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถช่วยฉันในความรับผิดชอบที่เรียกร้องสูงได้ ข้อเท็จจริงที่สำคัญอีกประการหนึ่ง ฉันต้องการระบุให้ทุกคนได้รู้ว่า ฉันมาที่ช่องทางสื่อสารนี้เท่านั้น พวกคุณทุกคนมีพระเจ้าอยู่ในตัว ความทรงจำเกี่ยวกับต้นกำเนิดและที่มาของคุณถูกลบออกไปโดยสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด พวกคุณส่วนใหญ่สูญเสียตัวตน ถูกล้างสมอง และปล่อยให้อีโก้เข้ามาคุมระหว่างหัวใจและจิตวิญญาณของคุณ ตอนนี้เป็นเวลาที่จะเปิดใจให้กับทุกคน และร่วมกันต่อสู้เพื่ออิสรภาพ คุณคือแสงสว่างและความลับ พลังอยู่ภายในตัวคุณ และคุณสามารถป้องกันเหตุการณ์เชิงลบได้ ด้วยการใช้พลังของคุณ ซึ่งซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของคุณ คุณมีส่วนในความรับผิดชอบในการช่วยย้ายโลกมิติสามแห่งนี้ไปสู่มิติที่สูงขึ้น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วในตอนนี้ เนื่องจากฉันเร่งมัน และคุณต้องเคลื่อนไหวให้เร็วขึ้นเพื่อตามให้ทัน เพราะโลกหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ ทุกวัน เมื่อปีที่แล้ว เธอได้เลื่อนระดับไปสู่มิติที่ ห้า พร้อมกับพาวิญญาณของต้นไม้และสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ด้วย สิ่งที่คุณต้องทำคือ เพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณผ่านการทำสมาธิทุกวัน สิ่งนี้สำคัญมากเพื่อยกระดับพลังงานเพื่อเร่งกระบวนการสู่การขึ้นสู่สวรรค์ และตามให้ทันแม่ธรณี ได้โปรดลูกๆที่รักของฉัน ก้าวไปสู่ขั้นต่อไปของการพัฒนาตนเอง เพื่อเป็นมนุษย์แห่งกาแล็กติก ขอบคุณ เราทุกคนร่วมกันเป็นหนึ่งในสถานการณ์นี้ ขออวยพร ผู้สร้างระดับสูงสุด ถ่ายทอดโดย Erena Velazquez